นี่เส้นพระเวทจะได้
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแม่แม่นะคะ
มืดครึมครับ
ตอนนี้เราก็ทำพิธีเชิญพระเวสสันดรเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะเอาโต๊ะโต๊ะโต๊ะนี่ครับละครมามาอัศจรรย์เลยครับ
เราก็จะแยกย้ายไปขบวนนะคะ
ครับ เอาสวายสวาย เอิ้นสร้างตัวแรกมาเลยสร้างตัวแรก
ไปขบวนดูนางงามของเราสวยงามนะคะ มีแต่คนสวยๆเด็กๆก็มีแต่น่ารักนะคะ
เอาตัวแรกมาตัวแรก ผู้ผาผู้ผา ไปผู้ผาไปผู้
ดูนะคะ ด้านโน้น
ผู้ผา เอาผู้ผาเอากันผู้ผา ไปยังผู้ผา
ดูนะคะ
ตัวละครค่ะอ่าคุณครูคุณครูอ่ะ อ่ะตัวขึ้นทีละคนนะครับ
น้องช้างของเรานะคะ
พระพุทธรูปก่อนนะพระพุทธรูปก่อนคุณครูกับไปยืนนอกนะครับ
เตรียมตัวให้
อ่ะผู้ผาผู้ผาเอาคุณครูก่อนคนแรก
ขึ้นนะคะ ให้ท่าน ปลัด อำเภอผู้ว่า
ผู้ผาตามด้วยสองเมืองนะสองเมือง
ผู้ว่าจังหวัด นะคะ ก็มานะคะ
สองเมืองอยู่สายสองเมือง
ดูนะคะ
อ่ะสองเมืองมาสองเมือง
ด้านโน้นก็จะเป็น <coughs> น้องช้างของเรายืนรอนะคะ ยืนรอเพื่อที่จะให้ พ่อแม่แม่ที่ท่านจองไว้นะคะ เพื่อได้ขี่นะคะ ตามขบวนนะคะ <coughs> ช้างประมาณสี่สิบห้าสิบเชือกนะคะ แม่แม่ตอนนี้เราทำพิธีเชิญพระเบศ <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตั้งขบวนกันนะคะ แม่ควรก็ จะต้องไปเดินขบวนนะคะ แต่มาไล่ให้แม่แม่ดูก่อนจะไป เข้าขบวนนะคะ เพราะว่าแม่ควรอยู่ในขบวนไม่สามารถไล่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลาไล่นะคะ เสียงดนตรีดังด้วยนะคะ แม่ควรก็เลยจะมาไล่ให้แม่แม่ดูนะคะ น้องโมแฮอยู่ตรงไหนเนาะตัวเตี้ยนะคะ พี่ๆบังหมดเลยนะคะ
เลย
วันนี้ช้างประมาณสี่สิบห้าสิบเชือกนะคะแม่แม่ ตอนนี้เราก็เริ่มให้ขบวนช้างออกก่อนนะคะ
โลโล ไม่กับถึง ไพ่อามไพ่อาม ไพ่อามอยู่ไหนไพ่อาม
ดูนะคะ
อาเศรษฐวุฒิราบมากครับนางสาวธัญรัตน์ราบมากมา
ดูนะคะ
อยู่ใสตัวละคร
โน่นโมแฮมาแล้วสาวสวยของเรามาแล้วนะคะเดินมาแล้วนะคะโน่นไงคะโมแฮเดินอยู่โน่นนะคะ
มาแล้วบ่เอาขึ้นขึ้นอัศจรรย์เลยละ ขึ้นอัศจรรย์แล้วตัวสามไพ่อาม ไพ่อามมาครับไพ่อาม
โมแฮเดินอยู่โน่นนะคะ แม่แม่ดูนะคะ แต่งตัวสวยงามมากนะคะ
เศรษฐวุฒิราบมากครับธัญรัตน์ราบมาก
นี่ น้องสาวเรามาแล้วสาวสวยเรามาแล้วนะคะ
เอาพี่ก็น้องตัวนี้เนี่ย
นี่ไงคะ
<laughs>
โมแฮนะคะ
เอาตัวที่สี่ครับพันล้านเนอะพันล้านวัฒนพงศ์ของครับ
โมแฮสวัสดีแม่แม่น้อย สวัสดีแม่แม่ก่อนลูก สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว เสียงหวาน เสียงหวาน เสียงหวานนะคะสวัสดีแม่แม่เรียบร้อยแล้วนะคะ โมแฮของเรานะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ โมแฮของเราก็ยังรอนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ดูโมแฮสาวสวยของเรานะคะ แต่งตัวแล้วสวยงามมากนะคะ โมแฮของเราก็คงจะขึ้นนะคะ
ลงตัวที่สี่เนาะ
เฮียนะคะเฮียท่านจองไว้นะคะ
ตัวที่สี่พันล้านครับพันล้าน อ่าพันล้าน
เฮียท่านจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮียมาจากอำเภอสตึกนะคะเฮียมาจากอำเภอสตึกจองนั่งโมแฮเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะสวยงามมากนะคะตอนนี้เราก็จะไปตั้งขบวนนะคะ
ตัวที่ห้าครับตัวที่ห้าล้านหน้าครับเตรียมตัวเลยครับล้านหน้า เอาล้านหน้าครับ
เราก็จะไปตั้งขบวนกันนะคะ ดูนะคะ ทำพิธีเสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งขบวนกันนะคะ
ท่านหัวที่นาการก็เตรียมตัวเลยนะครับเดี๋ยว
แม่ควรก็จะไปตั้งขบวนนะคะแม่แม่แต่มาไลฟ์ให้แม่แม่ได้ดูก่อนนะคะ
ตัวที่หาล้านหน้าเนาะ อ่ะเอาละล้านหน้าก็แล้วว่าขึ้นไปทานเลย
แม่ควรก็จะไปตั้งขบวนนะคะ
ว่าเขียนแล้วมันไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลายอยู่สั่ง
ตอนนี้ก็รอนะคะ
ใจเย็นหลายตัวอยู่ เอาล้านหน้านะครับราคาสารวินนะครับตัวที่หกสารวิน
สวยมากนะคะน้องอุ้มบุญสวยมากค่ะ ชุดสีม่วงนะคะ น้องอุ้มบุญของเราชุดสีม่วงนะคะ สวยมากนะคะ ดูนะคะ
อ่ะ
แห่นะคะไม่ควรจะไปตั้งขบวนแล้วนะคะ
ตัวหกสารวินครับสารวิน
ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโมแฮด้วยนะคะไม่ควรขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สารวินครับ เอาละท่านอาจารย์น้อยตัว เอาเด็กหน่อยลูกอาจารย์ก็บอกเด็กหน่อย